บอกยากบัง
วันมัน
ผมข้างว่าไหน
เอาแค่มินิ
สายนิว
มินิงูมิบนะ
เออ
โอแมนครับบิวเศร้าครับบิว
เที่ยวหลังมาทางเอิกใสอยู่บ่เศร้า น้ำตาก็ไหลทั้งให้ทั้งเว้า จังมันเป็นตาเหลือใจ โอ้ ขอให้สมหมู่เจ้าอยู่แดงมี แสดงความยินดี เป็นเทื่อสุดท้ายแม่น้องสิเกียขี้ดิน
แมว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 เราเขามานี่มันอยู่อยู่ตู้ขึ้นนี่จังหวะกันนะแมวนี่นี่เขาว่าทางกลางกลางนี่
ย้ายตู้ขึ้นรถแห่นะฮะ นะฮะ
เขาไปทางหน้า มันหมุนเขามาได้บ่
ก็ เดี๋ยวเราจะเสียบตู้ขึ้นรถแห่เลย
ไอ้ค่อยขึ้นไปเลยบ่บ่เขาอยู่ทางล่างอะนะหมุนเขามานี่ไม่ ได้บ่นั่นเขามาสองกลางอ่ะ เออก้าวข้ามไฟมาน่ะ
นะครับ
มันก็ลบลบกระจกรถเพิ่นลงหมอบลงจักหน่อยก็ไหลเข้ามาก็มาอยู่
ก็ เบรกกันนี้
เออมาอยู่ ไม่เห็นปะ เออมาอยู่อยู่เดี๋ยวไหลขึ้นอยู่อยู่ว่ามันเอาเอาแล้วบ่
นะฮะ
เอา
เบสสองตู้
ดันขึ้นเลย เออดัน
เรานี่กำลัง
เอา เออมา เออ ได้วะได้แล้วได้แล้ว
ลองมือนะ
ช่วยเปล่า เห็นคนนำ หนึ่งสอง หนึ่งสอง
เออ เออ
อ่ะขึ้นแล้ว
เอาเกียร์ไปเก้าสิบสองโอ้เดี๋ยว เก้าสิบนิ้วเอาขึ้นไปห่าง
โอเค
โอ้ดัน
เอาปอเปิดฟ้าไปเลย
โอ้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยว
อีก
เดี๋ยวครับเปิดฟ้าหนาตู้ไม่ได้
ค่าอะไรกันนี่
เดี๋ยวอยู่ขึ้นมาก่อนครับ อยู่ขึ้นมาก่อนหรือเดี๋ยวตู้กลางขึ้นก่อน
เอาตัวนี้ขึ้นว่ากันเลยครับ
ตู้กลางขึ้น ไอ้ต้องเอาเล็กสองอันนี้ออกครับ
โอ้ที่แรกว่าจะบ่ใส่เลย
ว่ายับยับมาข้างหน้าหน่อยก็ได้เพราะว่าย่ำเปิดฝาตู้นะ อ่า พอต่อไปรถไอ้สิปิดข้างหลังฮะคือจังอันนั้นนะ
เออ
มันจังไม่ได้มางรถ เล็กอันข้ามซองนี่
เอาออกก็ได้อยู่เดี๋ยวนี้เอาออกก็ได้อยู่
โอ้ยก็เดี๋ยวออกกับปาดเราตัวนี้เขาเดี๋ยวหัวถอยตู้ขึ้นไป
เออปาดออกเลยก็ได้บ่บ่ต้องยับ
กันของเราไม่ได้ปาดไฟไหม้ตู้เสียตู้ไปเก็บตู้เสีย
ปาดออกกระดัน
เออถ้าปาดออกก็บ่บ่ต้องถอยตู้เบียดออก อ่ะเสียงกลางมาดิ โยกไปเปล่าดึงเข้าไป
เอาเขามาบาดตัวนี้ออกก่อนบอกจะเอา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 
มีเสียงกลางแหลมครับ
หาก็เป็นได้ขึ้นอีกวะ
ลง TikTok
พอดีมั้ง
หรือว่า YouTube
ลงทั้ง YouTube เรื่องทั้ง
เออว่าเป็นหยัง
TikTok เลย
เอาดันมาอีก
ติดตามเพจ นี่มีว่ามี TikTok วะ
นี่
มีเตะ
มี YouTube นำ
มีฮอต YouTube ที่ช่องวางใด
บ่มีสอง
ที่ช่องวางใด
บ่มี
บ่มีช่องมีแต่เบิ่งบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวทางนั้นออกก่อน
มีแต่เบิ่งแต่ว่าบ่มี
ออกทั้งสองทาง เอาออกทางทางดันตัวนี้ออกไปก่อน
ดันมันอีกนิดหน่อย
ดันดันขึ้นมานี่
เครื่องเสียงแกงกันไม่อยู่
เออพ่อได้ปาดออก
อันนี้เอาลง
มาเบิ่งข้างหลังเดี๋ยวมาเบิ่งหลัง
เอาลงบอกหรือว่าสิเอาข้างสิโอ
เบิ่งหลัง
ต้องเอาข้างข้างหน้าครับเอาเอาข้างหน้าขึ้นข้างเปล่าเอาข้างเล็กข้างหน้าครับ
งานนะ
ข้างเล็กหน้า
ลงเต็มที่
เอาขึ้นข้าง
แล้วเงิน
เอาข้างข้างมาโอ้
เอาไม่อยากเอาไปปาดออก
ไปเลย
ไอ้ได้ซื้อรถแห่ไป ได้ซื้อรถแห่ไปนี่
อ่า นี่ยังวะ อันนั้นเพิ่นว่า เพิ่นว่าอิหยังก็
อ่ะ
อ่าเพิ่นว่าอัน อ่ารถแห่มินิ
สายนิว
มินิงูมิบนะ
<laughs>
โมแมนครับบิวเศร้าครับบิวบิวเศร้า
อ๋อจังซี่ครับมินิงุมยิบบิวเวอร์ซาว
เนี่ย
เออ
บิวเศร้า
ไทยหน่อยๆน้ำเนี่ยนี่
ซื้ออันซื้อย่อมินิงุมยิบ
เนี่ย
เออซื้อเต็มมินิงุมยิบบิวเวอร์ซาว
จะไปลองเครื่อง แล้ว
ครับ
บิวเศร้านะครับคือเต็ม
แม่นปะซื้อรถแห่ซื้อหยังครับ <laughs> ซื้อรถแห่ซื้อหยังครับ
ใบเตยซาว
อืม
โอ้หลายชื่อเลย
ใบเตยมิวสิก
อ่าไลฟ์ไลฟ์ซื้อเดี๋ยวจังจังคอยสรุปกันที่หลัง <laughs> อ่าเดี๋ยวผมขอรับสายก่อนครับมีคนโทรมา แดดอ่อนแดดใกล้หมดแล้วครับ เดี๋ยว เราติดตั้งตู้เสร็จแล้วครับ นี่กำลังจะติดตั้งสาย นี่ ติดตั้งตู้เสร็จแล้วครับ ตู้เบสเสร็จแล้ว ตู้เสียงกลางเสร็จแล้ว เหลือแหลมครับ แหลมกำลัง ยกขึ้น นะ โอ้ยางงามเลย เนี่ย
เอาแล้วเนาะ
หักเลย เดี๋ยวมาให้เบิ้ง
โอ้ที่นี่เขาเรียกว่างามตัว
เนี่ย ยางสวย เนี่ย
เอาโอ้ให้ดู โอ้
ถึงพอดีปะ
เชียงบ้านใดดังตึมๆมันจริง ตักเจ้าว่าเชียงบ้านไหนวะ
นี่ก็เราก็จะเอาแหลกขึ้นครับ
เจ้าโคตินก็มีเด้อแต่พอจะเสียง
อันนี้แหลก power amp นะ ออกแบบมาสำหรับรถแห่ ใส่เอ่อ ใส่แอมแล้วก็มันจะมีแอมที่ ตูดเล็กแล้วก็สามารถมองเข้าไปด้านข้างได้เลย
ออกไว้ออกเลย
นะครับ ก็ไม่ต้อง
หัวขาดแล้ว
มาส่องจากด้านหลังนะครับ ต่อสายง่ายๆ ตัวนี้เสียงกลางมีสเปคค่อนให้
เอาเอา อ๋อ เงินดีไปเนี่ย เสียงปันไฟเสียงตันตันกลัวได้วะ
สองตัน
สองตันกลัวอะไรได้วะ ร่วมกัน ไปแล้วสองตัน ไปค่าสองตัน
แล้ว
ตันควัดเลยเอาออกเลย ทีละเขาสอบก้อยไปไปรถหน่อย
ก็ระบบนี้เดี๋ยว ทำแค่ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวด้านหลังก็ เดี๋ยวเพิ่มเติม
เออเอาเอาไปเอาน้ำแข็งมาอีกนะลูกว่าซื้อทำไมไม่เอาซื้อน้ำแข็งมาอีกเร็วๆ
รอบหน้าครับ
เปิดกินเลย
อ่านี่ power amp ขับเบสฮะ แอล ดียี่สิบ
ไปไปบอกแม่เอาน้ำแข็งมาน่ะมึงก็เรายากสิเยอะนี่
นะครับ
โอ้ย
แม่ท้ายลง TikTok เด้ นี่
บอกง่ายๆตอนนั้นคนที่ท้ายลง
ใส่ง่ายป่ะนี่
ติ๊กต็อกนี่
<laughs>
ไปเรื่อยๆบัง มวยบังไฟดีบัง
บังบอกยากบัง
เมื่อวันนั้นตันหนึ่งเพื่อน
ผมไปว่าไหน
เอา
เขาไปเล่น
เอาปอมันสีตำมันนี่ได้เนี่ย
ช่วย เนี่ย
โอ้นี่มันรุดได้เนี่ย
ช่วยให้โลโฮเซล
พอ มีขี้มา
มาแม่มานี่เอามา
นี่มันรุดเนี่ย
ไปนี่โอ้ทางแหลม นี่มันแล้วไปคนใดมาต่อสายเลย
วันที่สิบเก้าวันที่เก้าจะเป็นไปเบิ้งบังไฟลั่น
ฮะ
นี่เอางัดขึ้นเลยได้ปะ
ที่สิบเก้า มันน้องแว่ง
แม่งเนี่ย
เออบังไฟลั่น
ที่เป็นห้อย
เก้าเดือนหน้า
นี่นะก็ เอาพนักงานยื่น
เออ
<laughs>
ดังดีเลย
ไฟลั่นบ้านยิงเลย
ตัวบักง่ายครับ
บังไฟแสนหลายอยู่ ไฟแสน
น้องแม่ได้วะ
โอเค ก็ชุดนี้เป็นสามทางครับ นี่แหลม
เออเอามาทางนี้หนึ่ง
แยกแหลม นะครับแหลมก็ ก็แปดดอกครับ นี่ แผ่นปาดจับว่า
ไปวะ
หนาคนคันวะ เราก็แคนจุลา จุลาเลย
ไงวะ
อ่า
ดันแห้งเลย
ให้เบิ้งจุดเบิ้งจุด
น็อตมันเงา
นี่ power amp ใหญ่ยาว
เออนั่นล่ะเปิดกินได้เปิดกินได้
อันนี้อันนี้ขับเบสฮะ แอล ดี ยี่สิบ ขับเบส ง่ายครับจานแบบง่ายขวางหนารถเลย โอเค มาฟังเสียงกันครับ ว่ามันจะดังยังไง นะครับ
น้ำเทออกไหม
อ่ะ
น้ำตาก็ไหลทั้งให้ทั้งเว้า
หลังจากที่ลุยกันมานาน
จังแม่นเป็นตาเหลือใจ ขอให้สุมหมู่เจ้าอยู่แดงมี แสดงความยินดีเป็นเทื่อสุดท้ายแม่น้องสิเกียกขี้ดินให้กลั้นปานใดอายคงบ่กลับ มาแล้วขอให้สุมหมู่เจ้าได้เป็นคู่ครองเป็นกิ่งทองใบยกคู่แก้วก็อาจสิมีน้ำตาอีกดนอยู่แล้วแนวเจ็บซ้ำฟ้า แค่อายบอกว่าบ่ได้ฮัก น้องก็คงเจ็บคักจักสิสวงมือใด เปิดโตเขาให้เขาสำบายใจ ก็ซ้ำค่าน้องทางเป็น
เก็บได้อะไรเนี่ย
จักแม่นเว้นแม่นกรรมอีหยังเที่ยวหลังมาทางเอิกใส่อยู่บ่เศร้า
ได้ไหม
น้ำตาก็ไหลทั้งให้ทั้งเว้า จังแม่นเป็นตาเหลือใจ ขอให้สุมหมู่เจ้าอยู่แดงมี แสดงความยินดีเป็นเทื่อสุดท้ายแม่น้องสิเกียกขี้ดินให้กลั้นปานใดอายคงบ่กลับ มาแล้วขอให้สุมหมู่เจ้าได้เป็นคู่ครองเป็นกิ่งทองใบยกคู่แก้วก็อาจสิมีน้ำตาอีกดนอยู่แล้วแนวเจ็บซ้ำฟ้า
มีบลูทูธด้วยนะครับ
จักแม่นเว้นแม่นกรรมอีหยังเที่ยวหลังมาทางเอิกใส่อยู่บ่เศร้า น้ำตาก็ไหลทั้งให้ทั้งเว้า จังแม่นเป็นตาเหลือใจ โอ้ ขอให้สุมหมู่เจ้าอยู่แดงมี แสดงความยินดี เป็นเทื่อสุดท้ายแม่น้องสิเกียขี้ดิน ให้กลั้นปานใดอายคงบ่กลับ มาแล้วขอให้สุมหมู่เจ้า
อีสานสืบต่อกัน มา
อันนี้ส่งงานระบบเสียงนะครับ
อีสานบอกเคยเหงา
อันนี้ก็ประมาณ
บ้านเมืองเฮามีแต่มวน
สองทุ่มจะสามทุ่มแล้วครับ
อยู่ใส่แล้วแต่ล้วนมีแต่มวนกันเฮฮาบุญน้อยและบุญใหญ่ขึ้นปีไม่ออกพรรษา
ก็ ชุดนี้แสนเจ็ด
ส่วนเสและเฮฮามวนกันมาตั้งแต่ปางใดมวนกันมาตั้งแต่ปางใด
ได้ ลำโพงชุดหน้านะครับ เสียงกลางแหลมฮอนโหลดแอมสี่ channel เสียงกลาง เสียงเบสสอง
หีดทองและของเก่า
channel เบสยี่สิบเอ็ดนิ้ว
อีสานเฮาบอกเคยลืมต่อเติมและเสริมเติมบอกเคยลืมจำใส่ใจพันผูกและปลูกฝังมาแต่ครั้งปู่ย่าตายายกี่กับกี่การผ่านไปบ่เหือดหายจากคนอีสานบ่เหือดหายจากคน อีสาน มวนเด โอ้โอ้ โอ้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 นอโอ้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 นอ สุรินทร์ละเขามีงานสร้างทางอุบลละแห่ต้นเทียนใหญ่ ยโสงานบุญบังไฟอีกงานไม่ละทางเมืองขอนแก่น เมืองเลยแห่พีตาโคนเมืองสกลแห่ปราสาทเพิง งามหลายโอ้ยเป็นตาเบิงไหลเรือไฟและพระธาตุพนม ห่อแลบ่แพ้ร้อยเอ็ด ห่อแลละบ่แพ้ร้อยเอ็ดบุญพระเวทงามตานาชม ได้กินละกับปุ่นขนม ได้กินละก็ต้มขนมมวนคักแน่ยามแห่กันลอนละเป็นตาอ่อนซ้อนเดเมืองอีสาน มาเด้อ
โอเค ก็จบงานครับประมาณนี้ฮะ
สืบสานประเพณีของดี